ช่อง 3 ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีครับ ผมเบิร์ดเอ็มไทยแลนด์ครับ วันนี้เราจะมา Body Combat ในท่า Mid Block ครับ เราไปพบกับครูตะกันเลยครับ
วันนี้เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบของ Body Combat ในท่า Mid Block ซึ่งเป็นการฝึกความแข็งแรงแกนกลางลำตัวนะครับ เริ่มจาก เซตเท้ากว้างนะครับ ย่อเข่ายืดอกมืออยู่ที่ซี่โครงนะครับ จากนั้นเริ่มจากหมัดขวานะครับ บล็อกไปทางขวา หมัดซ้าย บล็อก ย่อตัวลง ยืดอก และย่อ
ควรเว้นช่วงห่างในการออกกำลังกายและเวลานอนนะครับ ให้ห่างกัน 4-6 ชั่วโมงครับ เพราะว่าร่างกายเรายังมีความตื่นจากฮอร์โมนที่หลั่งออกมาในขณะที่ออกกำลังกายครับ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ เราควรหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มครับ เพราะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะมาร่วมเวิร์กช็อปกับเรานะครับ ก็สามารถติดต่อมาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้นะครับ และ Body Combat ท่าต่อไปจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันด้วยครับ สวัสดีครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
All the love I could be.